สวัสดีครับผม มาครับมาพบกับช่อง Bravo เทรดทองกันนะวันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันว่าเรื่องของราคานะครับนะฮะ ต่อเนื่องมาจาก trend pattern นะครับนะเวลาผมจะ วิเคราะห์ตลาดนะครับ เราก็จะทำการวิเคราะห์จาก day หนึ่งก่อนนะครับนะส่วนเทรนและ pattern นั้นผมได้ทำการ แบ่งปันไปแล้วนะครับนะลองติดตามดูครับเนาะวันนี้เราก็จะมาดูนะครับวิธีการวิเคราะห์หรือว่าหลักการวิเคราะห์ราคากันนะครับนะหลักการก็ง่ายๆครับมีอยู่แบบนี้นะครับนะ เราจะวิเคราะห์ด้วย day trade นะครับ time frame day 1นะครับนะฮะทีนี้เราจะวิเคราะห์มีอยู่ 3 รูปแบบนะครับ รูปแบบที่ 1 ก็คือนะครับเราดูจาก price action หรือว่า PA นั่นเองนะครับนะ price action นั้นก็จะมีอยู่ 3 บน 3 ล่างนะครับ 3 บนก็ประกอบไปด้วย 2 pin ขาขึ้น 3 pin ขาขึ้น และก็ 5 pin ขาขึ้น นะครับ 3 ล่างก็จะประกอบไปด้วย 2 pin ขาลงนะฮะ <coughs> 3 pin ขาลงแล้วก็ 5 pin ขาลงอย่างนี้นะครับนะฮะในกรณีที่แท่งเทียนนะฮะเกิดรูปแบบ เป็น PA หรือว่า price action เนี่ยนะครับก็จะ วิเคราะห์แบบนั้นนะแต่ถ้าในบางวันนะครับไม่มี PA นะครับมี pin เดียวอย่างนี้นะครับอย่างเนี้ยก็ถ้าแท่งเทียนจบเขียวแล้วก็มองว่าเป็น day trade เนี่ยนะครับมุมมองก็คือ buy นะครับถ้าจบแดงมุมมองก็จะ sell อย่างนี้นะครับก็จะเป็นขาลงนะครับ แต่ทีนี้บางวันเนี่ยนะครับอย่างกรณีอย่างนี้นะฮะเห็นไหมฮะเป็น doji นะครับนะขึ้นไปแล้วก็ถอดไส้ลงมานะฮะ ลงไปลงมาแล้วก็ถอดไส้ขึ้นไปนะฮะแล้วก็จบเป็น doji นะ รูปแบบแท่งเทียนแบบนี้นะครับนะเขาเรียกว่าเป็นรูปแบบแท่งเทียนสองราคานะครับหรือเราใช้คำว่า doji นั่นแหละนะครับ ดังนั้นถ้ามันเกิดลักษณะแบบนี้นะครับ เราจำเป็นจะต้องใช้ราคานัยยะนะอย่างเช่นยกตัวอย่าง doji ตรงนี้นะครับ ราคานัยยะอยู่ที่ 1,800 เห็นไหมฮะ 1,800คำว่านัยยะก็คือว่าเลข0นะครับจบที่เลข0ว่าจะเป็น 1,800 หรือ 1,700 1,900 เป็นต้นนะครับนะฮะ ทีนี้พอแท่งเทียนจบตรงราคานัยยะนะครับนะราคาอยู่ฝั่งไหน อยู่ฝั่งขา buy เราก็จะมุมมอง buy นะถ้าราคาอยู่ฝั่งขา sell เราก็จะมุมมอง sell แบบนี้เป็นต้น จากนั้นเราก็ค่อยไปวิเคราะห์ pattern นะครับว่า pattern ตรงกันกับราคาไหม แล้วจากนั้นเราก็ค่อยไปวิเคราะห์เทรนว่าเทรนนั้นตรงกันกับ pattern ไหมถ้าเกิดว่า 3 ส่วนนี้นะครับ3เหตุผลนี้ตรงกัน เราก็จะเลือก นะทั้งใดทั้งหนึ่งนะครับ จะ buy ก็ buy นะครับ จะ sell ก็ sell แบบนี้เป็นต้นนะครับ และนี่คือหลักการวิเคราะห์ราคานะครับเนาะก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความตั้งใจกับการฝึกฝนตนเองนะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับ มีความชำนาญนะครับ โดยเฉพาะวิชาเทรดนี้เป็นความรู้ที่นะถ้าเราเป็นแล้วเป็นเลย แต่ถ้าเราเข้าใจแล้วเข้าใจเลยนะ นะฮะ มันเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากครับ ถ้าเราเป็นแล้วเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะ ทำให้ตัวเราเองนะครอบครัวเรานะครับ แล้วก็ยังสามารถแบ่งปันให้กับบุคคลอื่นๆต่อไปได้นะครับ สามารถสร้างเงินก็ได้นะครับ สร้างบุญก็ได้นะครับ ซึ่งก็คือผมเองก็อยากจะสร้างบุญนะครับ ก็เลยเจตนาก็คืออยากจะแบ่งปันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ แล้วก็ตั้งใจ ดูนะครับ แล้วก็ฝึกฝนนะจนกว่าเราจะเข้าใจมันนะแล้วก็จะได้เป็นเทรดเดอร์1%กันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตแบ่งปันว่าในเรื่องของราคานะครับ สวัสดีครับ